เนี่ยเริ่มกลัวแล้วเนี่ย
ไปนะคะ
ขอถามเรื่อง พี่ฟิล์มเนาะเพราะ
ครับ
เห็นดราม่าที่ออก
เมื่อกี้พี่ฟิล์มเขาเคลียร์แล้วแหละว่าไม่มีอะไรแต่ว่าทางเราพอ
อ๋อ
เออจริงได้เห็นไหมดราม่าที่ออกมา
จะได้เห็นข่าว
ไม่ผมเคยเคลียร์ไปรอบนึงแล้วแล้วผมก็บอกไปว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับเพราะว่าคือผมมันไม่เห็นนะตอนแรกอะเห็นก็เห็นแบบมีคนพูดว่าแบบมีพี่ฟิล์มมีดราม่าดราม่าดราม่าอะไรอะผมไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วพอแบบ เขาส่งคลิปมาให้ดูใช่ไหม แล้วก็ฟังสิ่งที่พี่เขาพูดอ้าวมันก็ถูกของพี่เขามันก็ไม่ได้มีอะไรถ้าสมมติว่าพวกผมว่างกันจริงๆพวกผมก็นั่งไลฟ์ด้วยกันได้
เออ
แบบเวลาเราเจอกันอย่างเงี้ยเราก็แบบมีถ่ายคอนเทนต์ถ่ายอะไรด้วยกันตลอด ผมกับพี่เขาก็ยังเหมือนเดิมปกติแต่แค่มันไม่ได้ออกงานด้วยกันแบบบ่อยๆเหมือนแต่ก่อนเฉยๆครับ
รู้สึกไงที่บ้านคู่เรียกร้องให้แบบว่ามาคู่กันทำงานคู่กันอะไรอย่างนี้
เฮ้ยจริงๆพวกผมแอบคุยกันด้วยนะพี่พวกผมก็มีคุยกันนะว่าแบบเอ้ยพี่ถ้าสมมุติว่ามีโปรเจกต์คู่กันอย่างเงี้ย เรามาทำด้วยกันอีกไหมอย่างเงี้ย เขาก็แบบต่างคนก็ต่างถามอ่ะเออผมก็แบบ เอ้ยทำดิพี่เราก็อยากทำเหมือนกันถ้าสมมติมีเวลาแล้วมันตรงกันจริงๆแล้วแบบมีโปรเจกต์อะไรที่มันน่าสนใจอ่ะทำแน่
แสดงว่าตอนนี้รอแค่จังหวะและโอกาสใช่ไหม
ๆด้วยครับหลายๆอย่างด้วยแบบคิวตอนนี้ผมก็มีถ่ายละครถ่ายอะไรอยู่ด้วยพี่ฟิล์มเขาก็มีของเขาซึ่งแบบคิวมันไม่ได้อยู่แล้วอะครับตอนนี้มันก็จะยากหน่อยแต่ก็มีคุยกันเรื่อยๆว่าแบบว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าสมมุติว่ามีงานมีอะไรมาร่วมงานกันอีกเนี่ยแบบไม่ว่าจะเป็นทั้งแฟนมีตทั้งอะไรต่างๆนานานะคือได้หมดเลย
อ่า
แล้วมันงงไหมก่อนนะมันก็มีข่าวว่าเอ้ยเราสองคนมีอะไร
จริงที่พะ
เหมือนไม่เหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ย
อ๋อเหมือนแบบหายกันไปห่างๆกันไปใช่ไหม
กันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกพี่ก่อนหน้านั้น ผมถ่ายฆาตกรรมจำไม่ได้ใช่ไหมซึ่งอันนั้นนะผมก็อยู่กับกองยาวเลยเพราะมันเร่งถ่ายมาก เรือนชนแสงยิ่งโอ้โหอันนั้นยิ่งเร่งถ่ายเลยคือผมไม่มีเวลาไปเล่นอะไรเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งแต่ก่อนบ้านอ่ะบ้านผมกับพี่ฟิล์มแต่ก่อนอยู่ใกล้กัน อยู่ในช่วงแบบละแวกเดียวกันใกล้กันมากแต่ตอนนี้คือผมย้ายมาอีกฝั่งเมืองหนึ่งเลยมันก็เลยเจอกันยากหน่อย เออแล้วก็เห็นไหมเดี๋ยวนี้เขาตีกอล์ฟกันพี่ฟิล์มผมไปเตะบอลอย่างเงี้ยมันคนละทางกันมันก็เลยแบบ
อ่า
ไม่ได้แบบมาเล่นอะไรด้วยกันเหมือนแต่ก่อนแล้วไงครับ
ไม่ได้มีปัญหาคนจะคิดกันไปอะไร
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีครับไม่มี
แสดงว่าอนาคตอาจจะมีโอกาสได้เห็นงานคู่หรืออะไรคู่กันบ้าง
ผมว่าน่าจะมีนะถ้าอนาคตอนาคตอย่างเงี้ยครับน่าจะมีแหละ
เพราะว่าฟิล์มอธิบายมุมฟิล์มว่าพอมีคนไปถามซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแจมไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะไปลุกล้ำความเป็น
อ๋อ
เออ
ส่วนตัวของเราหรือ
ความเป็นส่วนตัว
เออเออ
เปล่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบรู้สึกตรงนี้นิดนึง
เออ ก็นั่นแหละครับผมว่าก็ต้องจริงๆพี่เขาตอบนะผมก็ไม่ได้เห็นว่าพี่เขาไม่ตอบนะพี่เขาก็ตอบอยู่แต่ว่าแบบ พอตอบไปแล้วน่าจะมีแบบคอมเมนต์ที่ถามอีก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 อย่างเงี้ยแต่ว่าพอถามอีกพี่เขาก็ยังตอบอยู่เลยผมก็ยังเห็นแต่ว่าคงแบบ ถามซ้ำบ่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าต่างคนก็ต้องต่างเคารพกันแหละ คือเขาก็ต้องเคารพพี่ฟิล์มด้วยส่วนพี่ฟิล์มเขาก็ตอบไปแล้วเขาก็เคารพของเขาแล้วอย่างเงี้ยซึ่งแล้วก็สิ่งที่พี่เขาพูดอ่ะเขาอาจจะเป็นคนจริงจังไง
อ่า
เขาเป็นคนพูดแบบจริงจังอยู่แล้วเขาไม่ได้แบบติดเล่นติดอะไรเหมือนผมถ้าผมพูดมันอาจจะเป็นอีกแบบนึง แต่ว่าพอพี่ฟิล์มพูดเขาแบบพูดแบบมีหลักการมันก็ถูกของเขาจริงๆที่เขาพูดแบบนั้นอ่ะ
เออ
จริงๆแล้วเราก็เข้าใจฟิล์มใช่ไหมคะเพราะบางทีฟิล์มอาจจะลำบากใจหรือ
เข้าใจในมุมมองฟิล์ม
อ่า
ที่จะตอบบางเรื่อง
ผมอ่ะเข้าใจทั้งคนที่ไปว่าพี่เขาทั้งพี่เขาด้วย ว่าเออมันคนละมุมมองอ่ะพี่มันมองกันคนละฝั่งอ่ะ
อ่า
จริงๆถ้ามองแล้วมันแล้วต่างคนต่างเข้าใจกันอ่ะผมว่าก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอก
ของแจมโดนบ้างไหมฟิล์มไปไหนเวลาเราขึ้นไลฟ์อยู่
โอ้ยโดนพี่
ฟิล์มไปไหนฟิล์มไปไหน
โดนแบบ
แล้วเราจัดการยังไงคะมีคนถามเยอะ
ผมก็ตอบคือเขาอ่ะอย่าอ่านถ้าในไลฟ์พวกผมอ่ะคอมเมนต์มันจะไวมากครับมันจะแบบปั๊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 บขึ้นไปเลย แล้วสมมุติถ้าผมเห็นอย่างเงี้ยผมเห็นแต่ผมอ่านไม่ทันอ่ะผมก็ไม่ได้กลับไปเลื่อนดูเพราะว่าคนอื่นเขาคอมเมนต์ทับกันเรื่อยๆ คือถ้าเราเห็นเราก็จะอ่านอย่างแบบถ้ามีคนมาถามว่าแบบ เอออ้าวพี่ฟิล์มไปไหนผมก็บอกก็ผมอยู่บ้าน <laughs> เขาก็อยู่บ้านเขาเนี่ยให้เขาพักเถอะตอนนี้เขาพักผ่อนอยู่อะไรผมก็พูดไปแนวนี้เขาตอบไปแล้วสมมติว่ามีคนเข้ามาอีกมาถามอีกผมก็จะแบบอ้าวเข้ามาช้านี่เมื่อกี้ไม่ฟังได้ไงอะไรเงี้ยก็แบบเล่นๆไปติดเล่นๆไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปวีนอะไรขนาดนั้นหรอกผมว่าต่างก็ไม่มีใครวีนอ่ะพี่ฟิล์มก็ไม่วีนแต่เขาเป็นคนพูดแบบนั้น ซึ่งผมก็เป็นคนคุยแบบนี้ แล้วก็ผมก็ไปคุยเรื่องอื่นให้แฟนคลับถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปก็คุยไปเรื่องอื่นไปเรื่อย
เคลียร์กันไปเนาะ
ๆครับไม่มีอะไรผมพี่ฟิล์มรักกันดี
โอเคขอบคุณคะ
ไม่มีอะไร ครับขอบคุณค่รับขอบคุณครับ
ก็ดีนะคะลูกหนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะจบแล้วค่ะ
ครับ
ลูกปีนะ
แป๊บนึงนะพี่แจมกล้องนี้ค่ะ
ลูกละ 50,000เดี๋ยวนี้
ขอแนวตั้งนิดนึงนะคะสองสาม
ครับ
เสร็จแล้วก็นี้นะคะแจมก็นี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
อ่ะพี่แจมกล้องนี้หนะคะอ่ะกล้องนี้ก่อนก็ได้เออ โอเค
อ่ะตรงนี้นะคะแนวตั้งก่อนนะหนึ่งสองสามแนวนอนนะคะ แนวนอนหน่อยนะ อาจารย์เดินหน้าขึ้นมาให้เขาเลย
โอเคครับ <laughs> ทำไมผมไม่ทำมันแต่ก่อนว่าไปเรียงไปอย่างเงี้ย
เออทำไมนะ
เออ โอ้ยเดี๋ยวผมไปอย่างนี้เลยกันครับโอเค
วันนี้ไม่แหวก ผิดหวังวันนี้ไม่แหวก
ครับ
วันนี้ไม่แหวกอ่ะตอนแรกเอาแหวก
เลยอ่ะ
มันแหวกแล้วแต่มันหายไปแล้วเนี่ยไม่เห็น
ผิดหวังเลยอ่ะ หวัง
มาไล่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 มา
อย่างนี้นะ
เหลือบมานะเหลือบมานะ อ่ะแนวตอนนี้นะคะแนวนอนนะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ